เคยสังเกตไหมครับว่า เวลาเราใส่น้ำแข็งลงไปในน้ำ น้ำแข็งก้อนนั้นจะลอยอยู่บนผิวน้ำไม่จมลงไปก้นแก้ว ทั้งๆที่ปกติแล้วของแข็งส่วนใหญ่จะจมน้ำ แล้วทำไมน้ำแข็งถึงแตกต่างออกไปล่ะ วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กันครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจคำว่า ความหนาแน่นหรือ density ก่อนครับ ความหนาแน่นก็คือ ปริมาณมวลที่อยู่ในปริมาตรหนึ่งๆ หรือพูดง่ายๆก็คือ ความอัดแน่นของสิ่งของนั้นๆครับ ถ้าวัตถุมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ มันก็จะลอย ถ้ามีความหนาแน่นมากกว่าน้ำ มันก็จะจม ตัวอย่างเช่น ลองนึกภาพก้อนหินกับไม้ ก้อนหินจม เพราะมันอัดแน่นและหนักกว่าน้ำ ส่วนไม้ลอย เพราะมันเบากว่า และมีช่องว่างเยอะกว่าครับ แล้วน้ำแข็งล่ะ ปกติของแข็งจะอัดแน่นกว่าของเหลว แต่ไม่ใช่กับน้ำครับ เมื่อน้ำเป็นของเหลว โมเลกุลของน้ำหรือ เอช ทู โอ จะอยู่ใกล้กันและเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างอิสระ แต่เมื่อน้ำเย็นตัวลงจนกลายเป็นน้ำแข็ง โมเลกุลของน้ำจะเริ่มจัดเรียงตัวกันในรูปแบบที่พิเศษ พวกมันจะสร้างโครงสร้างผลึกที่เป็นระเบียบคล้ายตะข่ายหกเหลี่ยม และในโครงสร้างนี้จะมีช่องว่างเกิดขึ้นระหว่างโมเลกุลมากกว่าตอนเป็นของเหลว ช่องว่างที่เพิ่มขึ้นนี้เองทำให้โมเลกุลน้ำในรูปของน้ำแข็งอยู่ห่างจากกันมากขึ้น ส่งผลให้ในปริมาตรเท่ากัน น้ำแข็งจะมีโมเลกุลน้ำอยู่น้อยกว่าน้ำในสถานะของเหลวทำให้น้ำแข็งมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำครับ ด้วยเหตุผลนี้เอง น้ำแข็งจึงมีความเบาและลอยอยู่บนผิวน้ำได้ นี่เป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากสำหรับสิ่งมีชีวิตบนโลก เพราะถ้าหากน้ำแข็งจมน้ำ ทะเลสาบและมหาสมุทรจะกลายเป็นน้ำแข็งจากก้นบึง ทำให้สิ่งมีชีวิตใต้น้ำอยู่รอดได้ยากลำบาก น้ำแข็งลอยน้ำได้ เพราะเมื่อน้ำเป็นของแข็ง โมเลกุลของน้ำจะจัดเรียงตัวเป็นโครงสร้างพิเศษที่มีช่องว่างทำให้มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำในสถานะของเหลวนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่า ธรรมชาติมีความมหัศจรรย์ซ่อนอยู่ในทุกปรากฏการณ์ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสนุกๆ ในทุกๆวันนะครับ ตอนหน้าเราจะไปทำความรู้จักกับสิ่งที่กำลังมาแรงในยุคนี้ นั่นก็คือ เอ ไอ กันครับ แล้วพบกันใหม่ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสนุกๆในทุกๆวันนะคะ